เอาใจวัยรุ่น Honda นะคะ กับคันนี้เลยค่ะ Honda City ทุกคน Honda City คันนี้บอกเลยว่าสีเข้าได้กับทุกโฉลกแค่นั้นไม่พอ มีอะไรจะมาบอกด้วยนะคะ คันนี้ราคาตัดสดอยู่ที่ 425,000 บาทค่ะ 425,000 บาท และที่สำคัญคันนี้นะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์จ้ะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์แล้ววันนี้เห็นหน้าเน่ๆมาแบบนี้ มีโปรดีๆมาบอกแน่นอนค่ะ เพราะคันนี้นะจากปกติผ่อนอยู่ที่ 8,500 บาทกันเลยทีเดียวนะ 8,500 บาทกันเลยทีเดียวนะคะ แต่วันนี้เราไม่ผ่อนให้ลูกค้าขนาดนั้นนะคะ เราไม่ให้ลูกค้าผ่อนขนาดนั้น เพราะว่าอะไร คันนี้นะเน่ๆจัด 0% ให้เลยนานถึง 12 เดือนค่ะ 0% ให้เลยนานถึง 12 เดือนนะคะ 12 เดือนแรกลูกค้าจ๋าคันนี้ผ่อนแค่ 6,300 บาทเท่านั้นค่ะ 6,300 บาทเท่านั้น จาก 8,500 เหลือ 6,300 ราคาดีมาดีมากเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูกันตั้งแต่ด้านหน้าค่ะ คันนี้นะคะเป็นสีบอลเทาทุกคน สีบอลเทาสวยๆแบบนี้เลย และนี่ให้ดูที่กระจังหน้าค่ะ กระจังหน้าเป็นโครเมียมนะ ตัดกับรวงผึ้งนะคะ ชูโลโก้ Honda ออกมาได้สวยมาก และที่สำคัญนะคะ ตาไฟคันนี้รมดำมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ตาไฟคันนี้รมดำมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ มีไฟ daylight มาให้นะคะ มีไฟ daylight มาให้ และที่สำคัญคันนี้นะ เป็นไฟซีนอนด้วย โอ้ขับออกไปตรงไหนก็สว่าง ตาไฟแบบสว่างแยงตากันเลยทีเดียวนะคะ มาต่อกันที่ด้านข้างค่ะ คันนี้นะ เปลี่ยนแม็กให้แล้วนะ เปลี่ยนแม็กให้ใหม่แล้วนะ แม็กซิ่งๆสวยๆแบบนี้เลย เข้ากับตัวรถมากๆเลยนะ เอาไปถ่ายรูปเวลาเอาไปแบบไปเที่ยวไปถ่ายรูปเนี้ย รถเนี่ยพอแต่งกับแม็กตัวเนี้ยนะ ขึ้นมากทุกคน จริงๆ และที่สำคัญเนเน่เปลี่ยนยางให้ใหม่แล้วทั้ง 4 เส้นค่ะ เปลี่ยนยางให้ใหม่แล้วทั้ง 4 เส้นนะคะ อยากได้รถสวยๆ แม็กสวยๆ แบบนี้ ต้องรีบโทรหาเนเน่แล้วนะ เบอร์โทรขึ้นให้ที่หน้าจอค่ะ และคันนี้มีไฟเลี้ยวมาให้แล้วอยู่ที่ด้านข้างรถทุกคน มีไฟเลี้ยวมาให้แล้วนะคะ อยู่ที่ด้านข้างรถ และที่สำคัญคันนี้นะคะ กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถ มีสีดำตัดเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้สีรถดูไม่จืดไม่ชืดเกินไปนะคะ คันนี้ที่เปิดรถนะคะ ตัวที่เปิดรถนะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยจ้า เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยค่ะ และที่สำคัญคันนี้นะคะ เมื่อลูกค้าที่น่ารักนะจองรถกับเนเน่ค่ะ ติดฟิล์มให้ใหม่รอบคันไปเลย ติดฟิล์มให้ใหม่รอบคันไปเลยนะคะ และเนเน่จะพามาดูด้านหลังค่ะทุกคนค่ะ มาค่ะมาค่ะ คันนี้นะคะบอกแล้วว่าเป็นสาย Honda Honda City นะ นี่ไง ก็ชูโลโก้ Honda ไปเลยสิคะ ชูโลโก้ City ไปเลยสิคะ แล้วนี่ สวยขนาดนี้พลาดได้เหรอ มองลงไปด้านล่างค่ะ มีเซ็นเซอร์มาให้ถึง 2 จุดค่ะ มีเซ็นเซอร์มาให้ถึง 2 จุดค่ะ เวลาถอยดากนะคะบสนแน่นอน นี่เลยให้ดูภายในค่ะทุกคน ให้ดูภายในรถนะคะ อย่าไปภายในอย่างอื่นนะคะ ให้ดูภายในรถนะจ๊ะ คันนี้นะคะเป็นเบาะผ้าค่ะทุกคนค่ะ คันนี้เป็นเบาะผ้านั่งได้สบายมากเลยนะ นั่งได้สบายมากเลยพื้นที่เหลือเยอะด้วยทุกคน ดูเนเน่นั่งสิ ขาใหญ่ ๆ แบบนี้ พุงตันๆแบบนี้ แต่ก็ยังเหลือที่เยอะแบบนี้นะคะ และที่สำคัญคันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติด้วยนะคะ ขับง่ายขับสบายไม่ปวดขาแน่นอน ขับง่ายขับสบายไม่ปวดขาแน่นอนนะคะ แล้วเดี๋ยวเนเน่ให้ดูเลขไมล์ทุกคน คันนี้มาดูเลขไมล์กับเนเน่กันจ้ะ คันนี้นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 75,217 กิโลเมตรค่ะ 75,217 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ใครไม่อยากพลาดรีบโทรมาหาเนเน่เลย รีบหยิบสายโทรศัพท์โทรมาหาเนเน่นะจ๊ะ เพราะว่าคันนี้ไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆ และที่สำคัญแต่งสวยๆให้ขนาดนี้พลาดได้เหรอคะ ลงแม็กให้แบบนี้พลาดไม่ได้แล้วนะ คันนี้นะ ราคาตัดสดอยู่ที่ 425,000 บาทค่ะ 425,000 บาท เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ด้วยนะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ด้วยนะคะ และที่สำคัญค่ะ คันนี้เนเน่จัดโปรโมชั่น 0% ให้นานถึง 12 เดือนนะพลาดได้หรือไงอ่ะอ๋อมาค่ะ มาดูกันต่อที่ห้องเครื่องนะคะ คันนี้เป็นเครื่อง 1.5 นะคะ ประหยัดน้ำมันด้วย แรงด้วยนะ และที่สำคัญแบตเตอรี่เนเน่เปลี่ยนให้แล้วนะคะ รอยมาร์กจากโรงงานก็ยังอยู่นะจ๊ะ และที่สำคัญของเหลวภายในเครื่องก็เปลี่ยนให้แล้วนะคะ ไม่อยากพลาดรถสวยๆแบบนี้นะ รีบโทรมาหาเนเน่เลย ไม่อยากพลาด Honda City คันนี้รีบโทรมาหาเนเน่เลยนะคะ เบอร์โทรขึ้นให้ที่หน้าจอแล้วนะ เบอร์โทรขึ้นให้ที่หน้าจอแล้วนะคะ พลาดได้เหรอทุกคน ต้องรีบหยิบโทรศัพท์แล้วนะ ต้องรีบหยิบโทรศัพท์แล้วนะ เพราะว่าคันนี้เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์โปรโมชั่น 0% ให้นานถึง 12 เดือน 12 เดือนแรกนะคะ หรือว่าตลอดปี 65 ค่ะ คุณลูกค้าค่ะที่ออกรถคันนี้ไปนะ ผ่อนแค่ 6,300 เท่านั้น ผ่อนแค่ 6,300 เท่านั้น จากปกติคันนี้ผ่อนอยู่ที่ 8,500 บาทเลยนะ 8,500 บาทเลยนะคะ ไม่อยากพลาดรถสวยๆ โปรโมชั่นดีๆ แบบนี้ต้องกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เนเน่แล้วนะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เนเน่แล้วนะ และที่สำคัญ เมื่อนึกถึงรถบ้านรถมือสองรถสวยๆ แบบนี้ ต้องนึกถึงเนเน่เท่านั้นทุกคนนะ นึกถึงเนเน่เท่านั้นนะ สมชายคาร์เซ็นเตอร์รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย สวัสดีค่ะ